แรงอ่ะ
หายยัง
ถ่ายแล้วเนี่ย กดละ โอ้ย
รถติด
คันแดงมันแรง เออคันแดงมันแรง
เที่ยงแล้วเนี่ย
โอ้บายแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวจะแซงแล้วนะ
แซงเลย แซง
โอ้แซงแล
แซงแล้วแซง้
วแซงแล้วแซงแล้ว
ถ่ายแล้วแล้วเลย
ฮะ
แซงแล้ว ไปยังข้างหลังได้เลย
แซงแล้วใช่ไหมถ่ายข้างหลังนี่เห็นมันเปล่า <laughs>
เห็นนิดนึง
เห็นนิดนึงเหรอ
ไปเลยเพราะมันจะแซงแล้ว
โอ้ยมันแซงเราติดรถ โน่นดูดิรถข้างหน้าเต็ม
โอ้มันจะแซงต่อแล้วพ่อ
คันแดงมันอยู่ข้างหลัง
พ่อคันแดงมันจะแซงต่อแล้ว โอ้มันมาตามเราด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราคอย
โอ้ยโอ้ นี่ครับจะแข่งแล้วพี่
ใกล้จะหล่นแล้ว
พอแล้ว